<laughs> ยายดาวจะคั่วแปะก๊วยจ้ะ คั่วหน่อยที่กินเล่นดีกว่าจ้ะ โอ้ กระทะนี่น้อยเลยกันนี่บะยายเนาะ แกนใหญ่นี่ให้เนี่ย ร้อยกว่าบาทเจ้าเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินไทยนะ เอามาคั่วคั่วก็ได้ค่ะไปนั่งแก้กินเจ้า พยายามกินสองวันให้มันหมดไวๆ ถ้าอันมันจะแข็ง <laughs> ตั้งในมันนี่นะ มันจะมีขายช่วงช่วงเนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยแหมน้อยก็บ่มีละ ซื้อมาเนี่ย สามร้อยเก้าสิบแปดเยนบวกภาษีไปแหมแปดเปอร์เซ็นต์ สี่แฮกสี่ร้อยปลายน้อยหนึ่ง ร้อยกว่าบาท ประมาณร้อยซาวเนี่ยนี่นะ วันนี้เขาขายแป้งให้วันนี้อะ วันนี้สองร้อยกว่าบาทก่อนนะโอ้มันได้ขายม่วนนะเนาะ อันนี้ป้าดาวซื้อมาไว้เป็นอาทิตย์แล้วเจ้า ป้าดาวเคยไปเก็บนะเนี่ย หลายปีก่อนโหเหม็นเหม็นนะหน่อยนี่เนาะ เก็บเก็บแล้วเอามักไว้ก่อนนะ เก็บหน่อยดิบๆมันนั่นน่ะที่มันร่วงลงมานั่นนะ เอามักไว้ แล้วก็เอาไปคัดที่แม่น้ำ เอาทรายคัด คัดเอาเปลือกมันออกอะเจ้า <laughs> ป้าดาวเกี่ยนแขนเสื้อเนาะ จะสุกแล้วเจ้า ป้าดาวกลัวมันคลิปมันเมินป้าดาวก็ปิดโอ้ยกะถ่ายคลิปสั้นๆเนาะ ตอนเดียวป้าดาวไปนั่งแกะกินเจ้าจะสุกแล้วนี่ จะสุกแล้วไอ้กะ เม็ดใหญ่ขนาดปีนี้ ก็เดี๋ยวไปซื้อมาไว้สักกล่องนึง สุกแล้วเจ้า เอามืออัน เอาปากคบเอาก็ได้เจ้าเนี่ย <laughs> เวลามันสุกแล้วมันแกะง่ายเนาะ ต้องรีบให้กินให้หมดประมาณสองวัน ถ้าอันมันจะแข็งเจ้าตังในอ่ะ เดี๋ยวเราเจ้า แกะออกมาเนาะ นี่เหรอไปแล้วแกะใส่ถ้วยนะ มามา นิ่มนิ่ม เวลาเขาคั่วเขาก็จิ้มตัวกัน เนี่ยเจ้า ก็เดี๋ยวป้าดาวจะไปนั่งแกะกินตัว ดูคลิปเปื่อนๆนี่กะ เดี๋ยวป้าดาวอัน ขอไปดูคลิปเปื่อนๆกันเนอะวันนี้ไม่ได้ไปดูของหอยซ่าคนเนี่ย ไปซื้อกับข้าวซื้อของมาเนาะ แต่ป้าดาวจะนั่งแกะกินโนยนี่ไปโต้ยกดคลิปของเปื่อนๆวางไว้หั่นอีกอะ กินโต้ยอีกอะอืม นี่แล้วเราแปะกล้วย ที่พอทำของหวานมันเฮาอะ เวลาซื้อของหวานเพิ่นใส่เพียงบ่กี่เม็ดมันก็ ไปซื้อมาคั่วกินเจ้าอร่อย ไปแล้วขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ยเจ้าแปะกล้วยแปะกล้วยเอามาคั่วเนี่ย มาคั่วหอม อร่อยนะเจ้านะคะมาคั่ว อร่อยอร่อย